สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่รักและเคารพครับ เถียงนาพาสุขนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิมาขอประชาสัมพันธ์เรื่องว่าวนะครับ เรื่องว่าว โฆษณาว่าว ว่าว มาเบิ่งว่าวพี่น้อง ว่าวมีหลายสีนะครับ หลายสี หลายสี หลายรูปแบบ เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ขนาด 140 เซน 150 เซน 160 เซน 170 180 นะครับ ประมาณนี้นะ 2 เมตรบ่ทันได้มีนะ 2 เมตรบ่ทันได้มี เพราะว่าอันบ่มีไม้ บ่มีไม้เฮ็ด อันดวงใหญ่ๆ นี่ 180 ครับ 180 เซน ว่าวแม่ลูก ว่าวสองห้องนะ แต่ท้องถิ่นเขาสิเอิ้น บ้านผมเอิ้นว่าวตะไลนะ ว่าวตะไล ตะไลใส่หาง ว่าไง ว่าวใส่หาง จุฬา จุฬาดวงนี้ก็ 180 เซน ว่าวตะไลลูกนั่น ไอ้ดวงนั่นก็ 170 เซนนะครับ 170 เซนนะครับ มันมีสี่ห้าขนาดนะครับ 140 150 160 170 เซน ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณนะครับ โฆษณาว่าว เดี๋ยวนี้ทดสอบทันใดครับพี่น้อง เพราะว่าบ่มี ทันมีลม ลมทันได้มา ลมทันได้มา ประมาณกลางเดือนตุลาครับ กลางเดือนนี้แหละ เดือนตุลานี่คิดว่าลมสิมา แล้วก็สิไปทดสอบ แล่นผู้เดียวแหละครับพี่น้อง ไปทดสอบอยู่พุ้นละ อยู่สนามโรงเรียนพุ้นละ เดี๋ยวนี้เด็กน้อยมันปิดเทอม บ่มีผู้ยก ต้องไปแล่นผู้เดียว แล่นทุ่งนาก็มีแต่ป่าเขา แล่นบ่ได้นะครับ ต้องไปแล่นทดสอบอยู่สนามโรงเรียน สนามฟุตบอลนะครับ ทดสอบ พร้อมสนูนะครับพี่น้อง เอาทุกดวง จำหน่ายพร้อมสนู ราคาบ่แพงหรอกครับพี่น้อง ราคาถ่อกันหมด ผมสิขายถูกนะครับ ขายถูก ถูกกว่าคนอื่น ที่ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วนะครับ ราคา 600 บาทครับพี่น้อง 600 บาททุกดวง พร้อมสนู ถ้าสนูก็ประมาณ 200 ล่ะครับ สนู 200 ว่าวก็ 400 300 400 500 มันหาใช้ได้ หายากครับพี่น้อง มีอยู่แต่หายาก ว่าง่ายซะ เอาพี่น้อง เรื่องสนู เอาเบิ่งสนู พี่น้องว่าสนูมันมีจักเสียง สนูมันมีจักเสียงพี่น้อง ดื้อดื้อดื้อถึม ดื้อดื้อดื้อถึมนี่ มีจักเสียง ผู้ใดบ่มักก็คือบ่มัก อ๋อ ว่าง่าย บ่ม่วน ฟังแบบใด สนู ดื้อดื้อดื้อถึม มันม่วนหม่องใด อายุ 40 ปี 50 ปี 60 ปีขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง สนูนี่ ถ้าผู้ใดฟังคักๆ นี่ มันมีเสน่ห์เด้ครับ มันมีเสน่ห์ จนเขาได้แต่งเพลง สนูว่าวข่าวรัก เขาแต่งเพลง สนู พี่น้องฟังดีๆ มีห้าเสียงพี่น้อง มีห้าเสียง ถ้าผู้ใดฟังเป็นก็คือม่วน เว้าง่าย ถ้าผู้ใดมักเนี่ย ผู้ใดมักเนี่ย มีห้าเสียง ดื้อดื้อดื้อตึม ดื้อดื้อดื้อตึม เติด จิ้ว นี่ว่าไป มีห้าเสียงพี่น้องฟังดีๆ สนูของผมนี่ บางคันมันมีสี่ มันปรับบ่ได้ หาบ่ได้ เว้าง่ายซะ บางคันนี่ห้าเสียง ถ้าผู้ใดเฮ็ดสนูมีห้าเสียง ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ถือว่าใช้ได้สนู แนวปรับเสียงของมันแม่นหยังพี่น้อง แนวปรับเสียงของมันแม่นหยัง นี่พี่น้อง อันดำๆ นี่แม่นหยังบุ ชันสูตร ขี้สูตรพี่น้อง ขี้สูตร ผู้ใดอยากได้มาขอครับ มาขอ ผมบ่ขายดอก มาขอ มาขออยู่เฮือนผมพี้ละ มาขอเลย เอาให้เลย แนวปรับเสียง ปรับไปเรื่อยๆ ให้ปรับให้ได้ห้าเสียงนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดสนูได้ห้าเสียง ถือว่าผ่าน ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ สนูผมก็มีฮอดสนูหวาย หัวกลม หัวแบน ติดขี้สูตร บ่ติดก็มี ติดก็มี บ่ติดก็มี หลากหลายนะครับ หลายรูปแบบ เฮ็ดแล้วก็ปรับแต่งแกงเบิ่ง ให้ได้ห้าเสียงนะครับพี่น้อง ให้ได้ห้าเสียง ถ้าผู้ใดได้เฮ็ดได้ห้าเสียงก็ถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้อง เข้ามันเนี่ยพี่น้อง บัดนี้เข้ามัน เข้าสนู ศึกษาเบิ่งแล้วครับ ศึกษาแล้ว ใส่เสียกดำครับพี่น้อง นี่เสียกดำ เสียกดำ มันก็มีเกลียวคือกันแหละครับ เกลียว คายเกลียวออกมาคือกันกับเสียกสีขาว สีขาวใส่ได้บ่ ได้ แต่สีดำทนกว่าพี่น้อง สีดำทนกว่า มั่นกว่า ว่าง่ายว่า มั่นกว่าสีขาว ทดสอบแล้วครับ สีดำเด้อพี่น้องเด้อ สีดำ คายเกลียวออกมาคือกันนั่นล่ะ คายเกลียวออกมาคือกัน แล้วก็มาปรับแต่งแกงหาเสียง นี่ครับ ตัวปรับเสียง หอมพี่น้อง หอม หอมขี้สูด ผู้ใดอยากได้ก็มาขอครับ มาขอ เสียกครับ บัดนี้เสียก เสียกแล่นว่าว มีหลายขนาดครับ 140 ว่าว 140 เซน ก็ใส่เสียกเบอร์ 2 นะครับ 140 เซนลงมานี่ เบอร์ 2 150 160 170 ใส่ 2.5 ครับ ใส่ 2.5 170 180 ขึ้นไปก็ใส่เบอร์ 3 ครับ เบอร์ 3 เสียกเขียวเบอร์ 3 ใหญ่ มันต่างกัน ใหญ่ ใหญ่หน่อย เบอร์ 3 อันนี้เบอร์ 2 ครับนี่ เขียว ต่างกันนิดหนึ่ง อันนี้ 2.5 2.5 อ่ะ อันนี้เบอร์ 3 ครับพี่น้อง 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 2.5 2.5 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ใส่สำหรับว่าว 140 เซนเหมาะนะครับ อันนี้เสียกนะครับ เสียก อ๋อ พี่น้อง อันนี้ผมคือเขียนให้จักหน่อย ให้พี่น้องเบิ่ง ย้อนว่าจั่งใดนี่ นี่ ก่อนสิไปแล่นนะครับ ก่อนสิไปแล่น เฮามาต้องถ่วงก่อนนะครับ นี่ต้องถ่วง ว่าวจุฬาต้องถ่วง ต้องชั่งน้ำหนักซะก่อนนี่ ให้มันได้ลักษณะ ให้มันเชิดประมาณ 20 15 ถึง 20 องศา ประมาณนี้นะครับ ประมาณเอา มันบ่มีองศาวัดหรอกครับ ประมาณให้มันเชิดไปข้างหน้า นี่ ก่อนสิไปแล่นต้องเชิดลักษณะจั่งซี้ มันจั่งสิขึ้นครับพี่น้อง นะครับ มันจั่งสิขึ้น ถ้าผู้ใดสนใจนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจ ทักมาครับ คุณครูสุภาพ บ้านแห่ใต้ อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ บ้านแห่ใต้บางคนเคยฮู้จักนะครับ เพราะว่าบ้านผมเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ปลานิล ใน ตะเพียน ยี่สก นวลจันทร์ ทุกอย่างนะครับ ปลาน้ำจืด ว่าง่าย ปลาเกล็ด ปลาน้ำจืดนะครับ คนสิฮู้จักนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมานะครับเด้อ ประมาณกลางเดือนตุลานะครับ สิได้จำหน่ายนะครับ ราคา 600 บาททุกดวงครับพี่น้อง ส่วนสนูก็ประมาณ 200 นะครับ ผู้ใดเว้าถืกใจมาขอเอาซื่อๆก็ได้นะครับ มาขอเอา สิเฮ็ดให้ มาเล่นนำนะครับ มาหา ที่บ้านแห่ใต้ ตามเบอร์โทรนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ